มาร่วมยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นารยาครบร่อบ 35 ปี
ใช ค่ะ รอบ 35 ปีค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้เรามาเป็น ambassador
อ๋อมันเป็นแขกรับเชิญค่ะ
มาร่วมงาน ร่วมงาน
ค่ะ แต่ว่าถ้าอยากเรียกงานก็รับค่ะ
เอ อ
อา
ก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับนารายาครบรอบ 35 ปีนะคะ จริงๆ แอนไม่ได้รู้ว่าเขามีแคมเปญแบบนี้มาก่อน แล้วก็เพิ่งมารู้วันนี้ว่ากระเป๋าที่แอนได้ถือ มีการปักจากพี่ๆตาบอด แล้วก็เงินที่เขาได้รับมาจากตรงเนี้ยจะไปทำการกุศลช่วยเขามีไม้ขาว
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาช็อปที่นารายานะคะคอลเลกชันใหม่ของเขา แล้วก็มาช่วยทำการกุศลทำบุญด้วยกันค่ะ
ปกติแล้วกระเป๋านารยาเองอะค่ะจะอยู่คู่กับผู้หญิงหลายคนแอนเห็นดีไซน์ของเขาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ จริงๆ แอนเห็นดีไซน์นารายาตั้งแต่แอนเป็นเด็กแล้ว คือเป็นร้านที่แอนผ่านทุกวัน แล้วแอนเห็นว่าการที่เขาได้อยู่มานานขนาดนี้ เพราะว่าเขาทำงานที่ดี แล้วก็แบบ service ของคนไทยด้วย คือมันเป็นกระเป๋าที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์ แล้วก็ยังดูแพงดูดี แล้วก็ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
อย่างตอนนี้ดีไซน์เขาออกมาเยอะมากๆเลยแล้วก็แบบสะดวกสบายกับหลายลุคด้วยเหมือน
เอ
ใช
กัน
อดี่ไซน์ที่ทันสมั่ยมากขึ้น
ใช ใช่ค่ะ แอนก็เพิ่งได้รับของขวัญมาจากทางแบรนด์ด้วยเป็นกระเป๋าใบสีชมพูที่ทำมาจากผ้าไหม แล้วทางผู้บริหารบอกว่าเขาจะแบบ คนที่ทำกระเป๋าที่จังหวัดเขาขายไม่ได้เลยเขาจะไปซื้อแล้วก็มาขายต่อให้เขา
แอนเชิญชวนหน่อยแล้วกันค่ะให้คนที่สนใจอยากซื้อกระเป๋านารยาต่างๆเชิญชวนฝาก
ค่ะสำหรับใครที่สนใจมาซื้อแบรนด์นารายานะคะ เป็นแบรนด์ที่อยู่ในหัวใจไทยมา 35 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ขอให้แบรนด์นี้อยู่กับคนไทยมาอีกหลาย ๆ ปีในอนาคตนะคะ ก็มาช็อปคอลเลกชันใหม่ได้นะคะ แล้วก็มาทำการกุศลด้วยกันค่ะ
ค่ะสาวๆค่ะสองสาวไปเที่ยวกรีซกันมาเป็นยังไงบ้างคะทริปนี้
ค่ะ สนุกมากค่ะ แอนกับแอนไปกรีซด้วยกัน
อา
ใช่ค่ะ
double แอนเลย
double แอนค่ะ ใช
ความตั้งใจคืออยากจะไปเที่ยวยังไงอยากแบบผ่อนคลาย
่
relax หรืออยากจะไปดูอะไรเป็นพิเศษอะคะ
จริงๆ แอนกับแอนได้ plan มาตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะไปยุโรปด้วยกัน แต่เราไม่เคยแบบ คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วคือทุกอย่างมันลงตัวแล้วกรีซเป็นประเทศที่แอนอยากไปตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว
เออ เออ
เพราะว่าเป็นประเทศที่มี history เยอะ แล้วก็แอน love Greek mythology มาก ๆ เลยแอนอยากไปดู สักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้ว คือมันมีโอกาสเราก็อยากไปกับเพื่อนสนิทของเราไป enjoy ไป relax บ้าง เพราะว่าจริงๆอ่ะทริปนี้เป็น
เออ
holiday แรกของแอนที่แอนได้เดินทางไปต่างประเทศ ประมาณ 2 ปีแล้วใช่
นี่คือกรีซครั้งแรกของแอนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะมันยิ่งใหญ่อย่างที่เห็นในภาพต่างๆกันไหมคะ
มันเหมือนในภาพเลยค่ะ จริง ๆ มันมีอีกหลายเกาะที่ควรจะไป แต่ว่าแอนกับแอนกับแอนกับแอนไปมิโคโนส แล้วก็แบบไปขึ้นเรือไปดูแบบพวกเกาะเล็กๆ
อะฮะ
แล้วก็คือน้ำใสมากๆ เหมือนในรูปเลย
อืม
แล้วก็แดดเหมือนแบบแอนได้พูดกับแอนว่าแดดที่นู่นมันไม่ได้ทำให้ผิวเราไหม้แต่มันเหมือนมันกอดเราอะไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง
เออ
ก็เลยอาบแดดโชว์เซ็กซี่เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราอยากโชว์ผิวเรา
เออเขาบอกว่านี่เป็นทริปจักรวาลเอ
<laughs>
อ
ใช่ค่ะ ก็หวังว่าจะมีทริปอีกกับอาจจะแบบรุ่นพี่รุ่นน้องไปด้วยกัน
อาจริงๆพอเป็นแบบสองสาวไปเที่ยวด้วยกันการวางแผนแต่ละที่อะค่ะมันยากไหมมันคุยกันง่ายไหมคะ
จริงๆ มันคุยง่ายมากเพราะว่าแอนกับแอนคือเราแบบ easy going มาก
อา
ๆ เลยคนไหนอยากไปโอเคไป คือเราทำตามที่เราอยากทำไม่ได้อยาก plan เยอะ เพราะว่าไม่ได้อยากให้ กันและกันเครียด แต่ว่าคิดว่าถ้าไปหลาย ๆ คนนะมันอาจจะเครียดมากกว่านี้
ไลฟ์สไตล์ match กันไหมคะ
match กันมากค่ะ คือเราเป็นผู้หญิงที่ชิลมาก ๆ ถ้ามีอะไรก็ไปทางนู้นไม่ได้แบบเรื่องมากอะไรเลยใช่
แล้วดูแลกันยังไงอ่ะสองสาว
ในแบบไหนคะ
แบบเที่ยวไงแบบในทริปว่าต้องดูแลความปลอดภัยกันเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆเรื่องการปลอดภัยเป็นอะไรที่เรา stress นิดนึงเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงสองคนใช่ไหมคะเลยเราพยายามไม่ได้แบบออกไปเที่ยวดึกเกินไป หรือว่าไม่ได้ไปที่ที่แบบไม่มีคนเยอะๆ ไปที่ที่แบบโอเคมี ท่องเที่ยวเยอะๆ แล้วก็ไปดูที่ที่แบบหลายคนไปดูอยู่แล้วใช่
อยากรู้ว่ามีการเช็กเรตติงไหมคะแบบความแซ่บของสองสาวก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเออมันต้องแบบคืนนี้เราต้องออกกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้มีไหมคะ
ต้องบอกเลยนะคะ2วันแรกที่ไปกรีซคือแอนกับแอนแบบ jet lag ง่วงนอนมาก
อ๋อเหรอหลับเหรอ
คือ หลับในร้านอาหารอ่ะ
<laughs>
แอนคือง่วงนอนมากกำลังกินปลาอยู่คือตาจะหลับแอนมองแอนแบบอยู่ไหวไหม ไม่ไหวคือไม่แบบขี้เกียจที่จะเดินไปที่รถด้วยซ้ำคือแบบ
เออ
โอเคพรุ่งนี้เราลองใหม่
เออ
พรุ่งนี้มา พรุ่งนี้เราลองใหม่สักวันหนึ่งเราต้องแบบไป experience night life สักที
เออ
แล้วในที่สุดวันสุดท้ายได้ไป
เออแล้วเป็นไงบ้างคะว่าไปเช็คเรตติ้งแล้วกระแสเป็นไงบ้าง
เออ
คือผู้ชายที่นู่นหล่อมาก
อา
<laughs>
เลิศมาก
แต่ว่าเราไม่ได้แอนไม่ได้ไปหาผู้ชาย
อา
แอนแค่ไป have fun ไปอยู่กับตัวเองไปอยู่กับเพื่อน
อา
ใช
มีแบ่บหนุ่มๆเดินผ่านสะกิดกันบ้างไหมคะสองสาว
เออ
ไม่มีอ่ะ
อา <laughs>
เออ
เรามองไม่เห็นหรือเปล่า อาจจะเพราะว่าตอนแอนเดินแอนแค่เดินไปข้างหน้าเลยแอนก็ไม่ได้ผ่านซ้ายมันหันขวา
เออแล้วสายตาหนุ่มๆล่ะเขาแบบจับจ้องเรายังไงบ้างสองสาว
จริงๆถ้าแอนบอกตรงๆนะคะ ไม่มีผู้ชายมองแอนเลย
ทำไมอะ
เพราะว่ามองแอนชิลี
อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะว่าแอนชิลีเขามี energy ที่แบบ inviting แบบดูดคนมาแบบ
อา
เข้าหาง่าย แล้วแอนแบบ ถ้าแอนไม่ยิ้มขึ้นหน้ามันดูไม่ค่อยเข้าหาง่ายอ่ะเพิ่งกลับมาคิดดูทีหลังว่า
<laughs>
อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้หรือเปล่า
เออ
<laughs> หรือว่าเพราะว่าเราไม่สวยหรือเปล่า
แต่ อุ๊ยไม่ใช่สิแสดงว่าทริปต่อไปต้องทำการบ้านเรื่องนี้แล้วว่าแอนชิลีเขาจะมาในเวอร์ชันไหน
แต่แอนเขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วไง แล้วจริงๆอ่ะมัน
อา
match กันมาก เพราะว่าแอนเป็นคนที่ชอบคุยชอบสื่อสารกับคน แล้วแอนโทเป็นคนที่ชอบฟังชอบแบบ
อา
observe
ค่ะ
เลยมันเข้ากันง่ายเพราะคนที่กรีซเขาชอบคุย
อืม
แล้วแอนก็แบบอ่ะโอเคแอนชี you คุย I จะฟัง
อา
ทริปหน้าเราต้องเติม
แล้ว
energy เราไหมคะ
ใช่ต้องเติมนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีใครอยากคุยด้วย
เออทริปหน้าวางไว้ยังไงบ้างคะอยากจะไปแบบแนวไหน
จริงๆแอนเป็นคนที่ชอบเที่ยวยุโรปเพราะว่าชอบดูแบบอะไรใหม่ๆแต่ว่ายังมีแบบเกาหลีแอนยังไม่เคยไปญี่ปุ่นก็ยังไม่เคยไปใช่แต่ว่าเดี๋ยวต้องคอยดูค่ะเพราะว่าตอนนี้คืองานเข้ามาเยอะมากแล้วกว่าจะได้ตาราง match กันต้อง plan แบบ3 เดือนล่วงหน้า
จำเป็นไหมเพราะต้องเป็นทริปที่แบบได้ใส่ชุดว่ายน้ำอะไรแบบนี้
<laughs> แอนชอบทะเลค่ะ
อา
ใช่ก็หน้าหนาวก็ได้
อา
แต่ว่าทะเลดีกว่า
ถ้า <laughs> ถามถึงเรื่องละครก็ได้ค่ะงานตอนนี้ละครไม่เคยเห็นแอนยังไม่เห็นแอนผลงานเรื่องละครเลย
ยังเลยค่ะยังไม่มีละครเข้ามาเลย
ใหญ่
มีแต่งานพรีเซนเตอร์เข้ามาเสียส่วนใหญ่
ใช่ส่วนมากจะเป็นพรีเซนเตอร์หรือรีวิว brand ambassador แต่ว่าเดี๋ยวจะมี พูดได้ไหม เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่ค่ะใช่เดี๋ยวจะมีการ
อา
ปล่อยซิงเกิล
วะ
แต่ว่าฝากทุกคนติดตามก่อนค่ะเพราะว่ายัง มันอยาก plan อยากให้มันดีอยากให้มันออกมาดีมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วย
แอน
ก็เป็นนักร้องเหรอ
อยากเป็นนะคะเราจะเป็นนางงามตลอดชีวิตไม่ได
ก็จะเป็นนักร้องแล้ว
อ้า
ค่ะ
เออแอบไป
แต่ว่านี่คือการสานฝันอย่างหนึ่งของแอนเหรอคะนี่คือ
อะไรนะคะ
เป็นการสานฝัน
การสานฝัน
อะไรนะคะ
สานฝัน
อ๋อ จริงๆ my dream นะคะขอให้แค่มีความสุขในสิ่งที่เราทำเพราะว่าเราทำได้หลายๆอย่างแต่ว่าถ้าเราไปจำกัดตัวเองว่าเราต้องเป็นแบบนี้เราก็จะไม่มีความสุขก็ขอให้แอนมีโอกาสเยอะๆที่เข้ามาในหลายๆวงการแล้วก็ได้อยู่กับคนที่รักแอนเสมอค่ะ
ได้จับไมค์แล้วมีความสุขยังไงบ้างคะ
มีความสุขมากเลยค่ะเพราะว่าแอนเห็นว่าการที่เป็นนักร้องอ่ะเราได้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ การเป็นดาราหรือว่าเป็นนางงามคือบนเวทีถ้าใครได้ตามคอนเสิร์ต SCG ที่แอนได้ไปร้อง Crazy in Love คือมันฟรีมากๆแล้วเราทำอะไรก็ได้แล้วทุกคนแบบเราได้ energy จากคนที่รักเราที่ส่งเสียงให้เราก็อยากลองอะไรในด้านนี้
อะฮะ
เราจะเป็นสายไหนดีฮะสายร้องหรือสายแดนซ์หรือสายอะไรดีฮะ
ด้วย อะไรนะ
แบบนักร้องมันจะมีหลายสายอะไรเงี้ยเราจะแบบนักร้องแนวไหน
อ่าฮะ แอนชอบป๊อปกับ R&B
อา
ใช่เพราะว่าแอนเป็น
เราจะเป็นสายร้องแบบเต็มที่เลย
อะไรคะ อยากลองบ้าง
ดีว่าอย่างงี้ไหมครับปล่อยพลัง
ดีว่าไหม
เออ
เสียงอะไรอย่างงี้ดีว่า
อะไรนะคะ maybe
อา <laughs> อย่าง idol ล่ะคะมีไหมในสายนักร้องเองชื่นชอบใครเป็นพิเศษไหมคะแอน
มีหลายแนวค่ะแอนก็ชอบ Dua Lipa ชอบ Ariana Grande ชอบ Kehlani
อะฮะ อ๋อ อะฮะ
คือชอบ Tyla เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าคือมันหลายๆคนแต่หลายๆแนวด้วย
อะฮะ
แต่มันยากไหมการเป็นนักร้อง
ยากค่ะแอนเชื่อว่าแอนยังไม่รู้เพราะว่าแอนยังไม่ได้แบบเข้าไป
ยังไม่ได้อ๋อ
ลึกๆแต่ว่าแอนเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ยากเพราะเราต้องใช้เสียงเราต้องใช้ร่างกายคือมันต้องใช้วินัยเยอะๆแล้วก็การ train ด้วยเพราะแอนเป็นคนที่เต้นไม่ค่อยเก่ง
อา
เลยต้องฝึกซ้อมด้วยค่ะ
แปลว่าลงเรียน
ใช
ลงเรียนก็เห็น่เป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ลงเรียนเป็นไงบ้าง
ก็สนุกค่ะก็เราก็ได้เรียนหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็ความสามารถของตัวเองแล้วก็ตอนที่เราอยู่กับคนที่แบบ push เราไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ทำให้เรามีกำลังใจไปต่อค่ะ เพลงนี้ทำนี้เป็นเพลงภาษาไทยหรือ ภาษาไทยค่ะใช่
อ๋อเหรอ
อ๋อต้องฝึกพูดภาษาไทยให้ชัดก่อนค่ะ <laughs> ใช่แต่ว่าตอนที่แอนได้เข้าไปอัดแล้วคือทุกคนทีมแบบดีมากๆ
อ่า
แล้วก็ตอนที่แอนได้ร้องออกมาแล้วเหมือนแอนได้สร้างภาพของ MV ไว้แล้ว แล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนแบบติดตาม แล้วก็อาจจะมีแบบส่วนร่วมด้วย
อ่าเราอาจจะเป็นนางเอก
เดี๋ยว
MV เองเลยไหมคะใน MV เรา MV แรก
อุ๊ยไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวเล่าหมดอ่ะ
<laughs>
ให้รอชมเนาะ ให้รอชมนะคะ
อ่า
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ให้รอชมค่ะ
เออ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ปะ
แน่นอน
มั้งไม่รู้
อ่ะแอนจ๋าอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะขอเรื่องที่น้องๆประสบอุบัติเหตุเพลิงไหม้รถบัส
ค่ะ
แอนเองเป็นนางงามเองอยากจะบอกนะได้เห็นเหตุการณ์แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็เมื่อวานใช่ไหมคะ ตอนแอนกำลังถ่ายรายการอยู่แอนได้เห็นข่าวของน้องๆกับรถบัส ที่ ไฟไหม้ แล้วจริงๆอ่ะตอนที่แอนได้อ่านข่าวแล้วแอนแบบใจหายมากๆเลย เพราะว่า คือเด็กๆอ่ะ ชีวิตเขามันเพิ่งเริ่ม แล้วการที่เขาได้เดินทางไปเห็นอะไรใหม่ๆ มันเป็นประสบการณ์ที่จะช่วยสร้างเขามาเป็นคนที่เขาได้เป็นมี potential แล้วที่ได้ตอนที่ได้ข่าวคือเขาไม่ได้ deserve อะไรแบบนี้เลย แล้วแอนก็คิดถึงความรู้สึกของพ่อแม่เขาที่แบบ ให้น้องๆไปได้ประสบความแบบอะไรใหม่ๆ
ประสบการณ์ใหม่
ใช่ แล้วก็ที่แบบเขาเปิดใจ เพราะแอนก็รู้ว่าการโอเคแอนไม่ได้รู้ว่าการเป็นพ่อหรือแม่ แต่ว่าจากคุณพ่อกับแม่ของแอนอ่ะเขาก็ห่วงตอนที่เราเดินทางไปไหน แล้วก็เขาไม่ได้อยู่กับเราใช่ไหมคะ แล้วแอนไม่อยากคิดเลยว่าความรู้สึกของเขาคือยังไงตอนที่เขาได้ มีข่าวมาหาว่า น้องเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทุกคนของน้องๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่แอนช่วยได้แอนก็ยินดีที่จะช่วยมากๆเลย แล้วก็ขอให้น้องๆขึ้นไปในสวรรค์แล้วก็มีความสบายใจ
ๆหลายคนพูดไปถึงย้อนกลับมาหาตัวเองอย่างแอนเองแอนเคยมีเหตุการณ์ที่ออกไปเที่ยวแล้วรู้สึกว่าเราสนุกมากๆแล้วอยากกลับมาเล่าให้พ่อแม่เราฟัง
ใช่
อย่างน้องๆเองเขาก็คงจะมีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่าไปเที่ยวครั้งนี้น่าจะมีเรื่องเล่ามาให้คุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ
มัน ทัดใจเรายังไงบ้าง
มันทัชใจเพราะว่าแอนเป็นคนที่สนิทกับพ่อแม่มาก ๆเลย แล้วตอนที่แอนมีความสุขหรืออะไรแอนก็จะวิ่งกลับมาหาคุณพ่อกับคุณแม่ แล้วแอน เสียใจมากๆที่น้องๆไม่มีโอกาสที่จะมาเล่าประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้เขาอีก แต่ว่าแอนรู้ว่า น้องๆจะอยู่กับความสบายใจตอนนี้แล้วก็ไม่ทรมาน
หลายคนพูดถึงเรื่องของการเดินทางพาหนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันรถ
ใช่ ใช่เพราะว่าแอนสังเกตว่า รถสาธารณะ
สาธารณะ
มีหลายคันที่เป็นคันเก่ามากๆ แล้วแอนเชื่อว่ามันถึงเวลาที่เราต้องลงทุนให้คนประชาชนมากกว่านี้ เพื่อที่จะใช่ใส่ใจมากกว่านี้ เพื่อที่จะสร้างความ safety มากขึ้นจะได้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีก
ส่งกำลังใจให้ครอบครัวค่ะครอบครัวน้องๆ
ใช่ค่ะ ก็ขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวน้องๆนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ แล้วก็แอนรู้ว่าน้องๆตอนนี้ขึ้นไปที่สวรรค์แล้ว แล้วก็จะอยู่กับครอบครัวน้องๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนในใจเสมอ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่เนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
น้องแอนทำไมไปเย็บต่อ